สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาอีกแล้วเนาะวันนี้เยอรมันนะอากาศโอ้โห ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตก หนาวโอ้ยนะคะนี่เดือน11แล้วเนาะ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะแต่ก็ยังไม่ เริ่มจะเข้านะคะซาร่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่ก็เข้าหน้าหนาว เดือนอะไรนะก็คือหนาวจริงๆอ่ะที่เยอรมันเขาก็10ต้นคริสต์มาสอะค่ะเริ่มหนาวจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะจนถึงเดือน2ก็เดือน กุมภาพันธ์เนาะ แล้วก็ วันนี้เดี๋ยวซาร่าจะพาไปดูอากาศข้างนอกก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูว่าซาร่าจะทำอะไรกินนะวันนี้นะเนาะช่วงนี้เราไม่ได้ไปเดินข้างนอกไม่ได้อะไรเลยก็คือหมายความว่า ข้างนอกอากาศไม่ดีแล้วตอนนี้ถ้าเกิดจะพาไปช้อปปิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ย คนฝรั่งเขาแอนตี้กันนะเขาแอนตี้เขาเห็นถือทำวิดีโอหรืออะไรเนี่ยเขาจะมองแบบเหมือนเขาจะกินเราอะนะคะซาร่าก็เลยไม่เอาไปติดนะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือ เรามีคนเดียวใช่ไหมคะแล้วก็แฟนซาร่าเขาก็ไม่ยุ่งไม่อะไรนะตอนนี้ซาร่าก็ต้อง ทำคลิปคนเดียวถือคนเดียวไม่มีใครช่วยไม่มีใครอะไรเนาะก็ถ่ายได้แค่ไหนก็ขออภัยนะคะอย่าโกรธหรืออย่าว่าซาร่าเลยซาร่าทำคนเดียวเนาะนะคะค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะเนาะตอนนี้เราก็ ไปให้ดูอากาศก่อนดีกว่าปะไปดูอากาศเยอรมันกันว่าเป็น ไม่ ไปดูอากาศกัน นี่อากาศเยอรมันนะคะ ดูสิ ดูสิ น่าเศร้าไหมเนี่ยอากาศอย่างเงี้ย เนาะ ดูสิคะ น่าเศร้าไหมเอ่ย นี่ นะคะ นี่ เงียบสนิทเลยนะคะ ไม่มีใครเลย มีคนเดินคนหนึ่ง เนาะอากาศอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะคะ ใบไม้ก็ร่วงหมดแล้วเนี่ย เห็นไหม ใบไม้ร่วงเดี๋ยวต้นนี้ก็ไปเหมือนกัน โกนเหมือนกันนะคะ นี่ นะคะดู นี่ บ้านเมืองเงียบรถลายแทบจะไม่มีที่วิ่งไม่มีวิ่งไม่มีรถวิ่งเลยเนาะ ถนนนะคะตรงนู้นถนนเนาะ นี่นี่ นี่ เข้าบ้านหนาว หนาวมาก อ่ะให้ดูอากาศไปแล้วนะ อากาศมันซึมเศร้ามันไม่มีอะไรมันไม่มีเสียงอะไรเลยนะ ตอนนี้พวกนกที่เขาบินข้ามประเทศน่ะเขาบินกลับกันแล้วนะเพื่อนๆ สัญญาณคือบอกว่าจะหนาวแล้ว มันจะบินกันเป็นฝูงเลยนะแล้วมันก็จะร้องกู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 เป็นขบวนเลยนะคะ เป็นฝูงแบบ เห็นแบบเรียงมองบนฟ้าเนี่ย เห็น สามีซาร่าบอกเขาจะไปแอฟริกา <laughs> นะคะ มาวันนี้ซาร่านะไม่รู้จะกินอะไรดีซาร่าก็เลยว่า จะทำ ผัดกระเพาะปลาแห้งนะคะเนาะก็อยากกินหอยทอดเนาะก็ตอนนี้หอยทอดมันเราไม่ได้เอาหอยแมลงภู่ แห้งมานะ เราเดี๋ยวปีเนี้ยเดี๋ยวปีหน้าซาร่ากลับมาจากไปเมืองไทยแล้วกลับมาเยอรมันนี่ซาร่าก็จะเอาหอยแมงภู่แห้งมาเนาะไปทำแกงสับปะรดแกงคั่วเนาะแล้วก็เอามาผัดทำอยากกิน หอยทอดเนาะเราก็จะมีกินเนาะ มาดูซิว่าซาร่าต้มไอ้นี่ไว้แล้วนะ ต้ม กระเพาะปลาไว้แล้วเนาะ นี่ เราต้มกระเพาะปลาแล้วเนาะ โอเคแล้วนะคะนิ่มแล้ว มาเดี๋ยวเราจะมาผัดกันเนาะ นะ เอาละค่ะเราก็เจียวกระเทียมเหลืองแล้วนะ เนาะ กระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะตอนนี้เราใส่กุ้งไปก่อนเลยนะ ผัดกุ้งก่อนนะคะ นี่กระเพาะปลาของเราก็ตัดเป็นท่อนๆอย่างนี้เนาะ นี่ เห็นไหมคะเนาะแล้วก็มีนี่ ต้นหอม ถั่วงอกแล้วก็ไข่นะคะถั่วงอกเรานะสวยๆ แล้วก็ไข่ไก่ เราทอดกุ้งไปก่อนเลย ทำง่ายๆนะสไตล์ซาร่าคนต่างแดนนะ อยู่เมืองนอกก็ต้องทำใจอย่างนี้ละค่ะอันไหนอยากกินก็ต้องทำเองเนาะ หาซื้อก็ไม่มีเนาะ ไปกินข้างนอก อย่างน้อยเนี่ยจานหนึ่งก็ประมาณสัก17-18 ยูโรอะประมาณนี้นะคะ เนาะใส่เลย ไอ้ผัดเลยนะคะมือเราล้างแล้วเนาะ หอมจังเลย หอมกระเทียมหอมกระเทียมเจียว ไอ้กระเพาะปลาเราต้มแล้วนะ เราต้มสุกแล้วนะคะ ถ้าเกิดไม่ต้มมาเขาจะเปิดเขาจะแข็งนะคะ เราต้องไปทำให้เขาไอ้นี่ก่อนนะนิ่มก่อนเนาะ ปรุงรสเลย ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลเนาะ ใส่ซีอิ๊ว ใส่น้ำตาลนะคะน้ำตาลไปหน่อยนึง แล้วก็รสดีนะคะ รสดีหน่อยนึง อันนี้เราก็ใส่ไข่เลยโอ้ไฟแรงไปหน่อย น้ำมัน หอม ไข่น้ำ โอ้ไข่ ทำไมสีซีดขนาดนี้จ้าไข่จ้า แล้วก็พริกไทยหน่อยนะคะ เพื่อความหอมเนาะ เครื่องปรุงเราไม่ใส่อะไรเยอะ นะคะเพราะว่าเอาแค่ปลาแรมปลาแรมเนาะ หอมจังเลย ก็ใส่นี่เลย ถั่วงอกนะคะ นี่ ใส่ถั่วงอก ตามด้วย <coughs> ต้นหอมนะคะ เพราะเราต้องกินกับซอสนะ ซอสศรีราชานะคะ นานๆกินที หอมจัง แค่นี้แหละเพื่อนๆเนาะ ถั่วงอกอย่าสุกมากสุกมากแล้วไม่อร่อยเนาะ มา ใส่จานกันจ้านี่เสร็จแล้วนะคะนี่ ใส่จานกันใส่จานกัน เนาะ น่ากินไหมเอ่ยน่ากินไหมคะเพื่อนๆ โอ๊ยหนัก ผัดง่ายๆสไตล์ซาร่านะ ใครอยากกินแบบหอยทอดอะไรอย่างเงี้ยลองทำนะเพราะเราทำสไตล์แบบหอยทอดนะคะ เนาะ จัดจานก่อนจ้า ใช้มือนะอุ้ยร้อน ร้อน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  ร้อน ใช้ผ้าเช็ดขอบนิดนึง แล้วก็ตามด้วยถั่วงอกดิบอีกหน่อยนะคะ นี่ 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 ผัดกระเพาะปลาแห้งเสร็จแล้วนะร้อนๆน่ากินไม่เอ่ยพริกไทยหน่อยพริกไทยอีกหน่อยนึงจะได้หอมๆนะคะ นี่ นี่ มากินกันเพื่อนๆมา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  มากินกัน เอาละค่ะนี่กระเพาะปลาแห้งนะ โอ้ยน่ากินไม่เอ่ย มากินกันเพื่อนๆเนาะ มากินกันแล้วเพื่อนๆนี่ใส่ ซอสศรีราชาไปเลยนะ โอ้ย แซ่บๆนะคะเพื่อนๆคลุกไปเลยเนาะ โอ้ยน้ำลายไหลอีกแล้วยังไม่ทันกินเลยน้ำลายไหลอีกแล้วกลืนน้ำลายก่อน อร่อยมากค่ะ อร่อย เหมือนกินหอยทอดแต่ว่า เขาไม่กรอบเนาะ ใช้แทนกันได้เนาะ ง่ายๆนะเพื่อนๆ เนาะ งั้นซาร่าขอนั่งกินก่อนนะ เดี๋ยวคลิปยาวแล้วเพื่อนๆเบื่อเนาะ นางซาร่าเยอรมันชาแนลขอฝากทีนะคะ กดติดตามกดไลค์ซาร่าด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ซาร่านะคะเนาะไปเรามากิน อู้ เรามากินกระเพาะปลาแห้งกัน ผัดแห้งๆนะ ผัดง่ายๆทำสบายๆสไตล์ซาร่านะ นั้นซาร่าขออนุญาตไปกินก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย